สวัสดีครับวันนี้โพช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแก้ปัญหากรณีลืมรหัสบัตร ATM ของธนาคารกสิกรครับผมนี่ก็คือบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับมีวิธีแก้ไขยังไงครับตามเข้าไปดูในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับครับผมก็เริ่มมาเลยนะครับผมอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับอันนี้ก็คือบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับเมื่อเราจำเป็นจะต้องทำการถอนเงินเราก็เหมือนปกติทั่วไปครับก็คือเอาบัตร ATM ครับไปถอนเงินนะครับที่ตู้แต่บังเอิญครับผมเราลืมครับเราลืมรหัสบัตร ATM เราก็จะมีวิธีการแก้ไขก็จะแบ่งเป็นได้อย่างนี้นะครับตามปกตินะครับธนาคารปัจจุบันนะครับกรณีว่าถ้าหากเราลืมรหัสบัตร ATM ของธนาคารกสิกรครับเราเนี่ยจะต้องทำการใช้เอกสารทั้งหมดอยู่3อย่างนะครับก็คือบัตรเดิมครับผม อย่างที่2คือบัตรประชาชนครับอย่างที่3ก็คือสมุดบัญชีสมุดบัญชีอะไรครับสมุดบัญชีที่เป็นสมุดคู่ฝากที่เราทำการขอออกบัตร ATM นั่นเองนะครับเอาไปที่ธนาคารครับผมแล้วก็แจ้งเขาว่าเราลืมรหัสบัตร ATM ครับธนาคารจะทำยังไงบ้างครับธนาคารเขาจะไม่สามารถบอกรหัสปลดล็อกของบัตร ATM บัตรเดิมได้นะครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยครับผมโดยธนาคารเนี่ยเขาก็จะทำการออกบัตรใบใหม่ให้ครับโดย ยกเลิกบัตรใบเดิมครับบัตรใบนี้ก็เขาก็จะให้คืนเรามาแหละครับแต่เขาจะยกเลิกนะครับเราก็จะได้บัตรใบใหม่มาโดยจะมีอัตราค่าธรรมเนียมนะครับโดยก็จะแบ่งเป็นค่าธรรมเนียม แรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปีครับค่าแรกเข้าก็100 บาทครับ standard นะครับแต่ว่าค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า บัตรที่เราจะไปทำเนี่ยมันเป็นบัตรประเภทไหนนะครับถ้าหากว่าเป็นบัตรแบบเดิมชนิดเดิมอย่างเช่นกรณีเป็นบัตรแบบวีซ่าแบบเดิมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นค่าอัตราค่าธรรมเนียมแรกเข้ารายปีเนี่ยคือเท่าเดิมนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเราต้องการอัปเกรดบัตรครับกรณีว่าไม่ใช่วีซ่าอาจจะเป็นบัตรอย่างที่อัปเกรดขึ้นไปเงี้ยก็จะมีค่าธรรมเนียมรายปีแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าค่าธรรมเนียมแรกเข้า100 บาท standard นะครับครับผมอันนี้ก็คือเป็นวิธีการแก้ไขปัญหากรณีว่าเราลืมรหัสบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับแล้วก็วิธีที่2ครับผม วิธีที่2นี่จะค่อนข้างที่จะแบบโหดร้ายนิดนึงคือ ไหนๆก็ลืมแล้วครับก็ไปที่หน้าตู้ ATM เลยครับแล้วก็ทำการสอดบัตรเข้าไปครับ แล้วก็นึกครับว่า ตอนนั้นเราตั้งรหัสอะไรครับนึกเข้าไปครับ6หลักครับสอดเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปครับเขาจะให้โอกาสในการใส่รหัสบัตรอยู่ทั้งหมด3ครั้งครับผมเราก็ใส่เข้าไปให้ครบ3ครั้งนะครับถ้าใส่ครบ3ครั้งมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็บัตรนี้นะครับก็จะโดนล็อกนั่นเองก็คือไม่ให้ใช้งานนั่นเองครับครับผมซึ่งวิธีการแก้ปัญหานะครับเมื่อบัตรล็อกปุ๊บไม่ต้องเอาบัตรใหม่ครับวิธีการโทรศัพท์ไปที่กสิกรนะครับเป็น call center นั่นเองครับก็เบอร์โทร02แล้วตามด้วยเลข8อีก7ตัวครับผมโทรไปหาเขาครับเขาก็จะทำการปลดล็อกให้ครับพอหลังจากที่เขาปลดล็อกปุ๊บบัตร ATM ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับดีใจไหมครับแต่อย่าหวังนะครับเขาไม่บอกรหัสบัตร ATM ให้เราครับ เราก็ต้องมานั่งนึกอีกครับแล้วก็มีสิทธิ์อีก3ครั้งครับวนไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะคิดออกก็เพื่อนจะเลือกใช้วิธีนี้ก็ตามใจครับผมแต่วิธีแรกที่ผมแนะนำคือเป็นวิธีที่ รับรองว่าพอไปเสร็จปุ๊บนี่ใช้ได้แน่นอนครับ ส่วนวิธีที่2เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่บางทีเราอาจจะ คิดออกว่าเราอาจจะจดไว้ที่ไหนสักที่ครับกล่องดินสออะไรก็ว่าไปครับครับผม หมดแล้วครับวิธีขั้นตอนในการที่จะแก้ไขปัญหาลืมรหัสบัตร ATM ของธนาคารกสิกรไทยครับผมครับผมหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ